เงินเก็บก็จำเป็น
แต่เงินซื้อชาเย็นก็สำคัญ
ถ้าคนอื่นยังทำได้
เราก็ให้เขาทำไป
คนอื่น work life balance
ส่วนเรานั้น work life บรรลัย
อดีตช่างมัน
ปัจจุบันช่างแม่ง
พรุ่งนี้ไม่มีคำว่าสาย
ถ้าเราตื่นทัน
อ่อนแอก็แพ้ไป
อ่อนไหวก็ตกงาน
กายหยาบอยู่ออฟฟิศ
กายทิพย์อยู่คลินิกกายภาพ
ทำงานครอบจักรวาล
เงินผ่อนจักรยานแทบไม่พอ
งานไม่ทำ
จำแต่คำคม
เงินเดือนน้อยนิด
ใช้ชีวิตร้อยล้าน
ไม่ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ
อย่าเครียดกับคนรอบข้าง
แต่ให้คนรอบข้างเครียดกับเราแทน